เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมพระเพทราชาชั้น สาม อาคารรัตนเทพสตรี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์กัญญาบาล อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นประธานเปิดในโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาเทคนิคสำหรับครูและนักเรียน เพื่อพิชิตผลสัมฤทธิ์ทางการสอบ O-NET ระดับประถมศึกษา สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีครูและนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จากสถานศึกษา ยี่สิบสาม แห่งในเขตจังหวัดลพบุรี สิงห์บุรี และสระบุรี เข้าร่วมในโครงการอบรมจำนวน สามร้อยยี่สิบสาม คน โดยภายหลังเสร็จสิ้นการอบรม ผู้เข้ารับการอบรมจะมีความรู้ความสามารถ และมีเทคนิคในการทำข้อสอบ และเกิดผลสัมฤทธิ์ที่มีประสิทธิภาพในการทำข้อสอบ O-NET โดยมีคณาจารย์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี เป็นวิทยากรการอบรม สำหรับการอบรมในครั้งนี้มีกำหนดจัดขึ้นเป็นระยะเวลา สอง วัน คือในระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรูปแบบของการบรรยาย และการฝึกทำแบบทดสอบความรู้ ในกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาต่างประเทศ กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ และกลุ่มสาระวิชาภาษาไทย